กราบสวัสดีน้องที่น่ารักนะครับ กลับมาให้ผมกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะ หลังจากที่หายไปนานนะครับ เกมแม่งอัปเดตตอนพี่อยู่ญี่ปุ่นเลย แล้วแม่งก็ระบบ league เข้ามาเลยนะฮะ ก็ได้ลองเล่นนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าคนญี่ปุ่นแม่งไม่เหมือนคนไทยเลยนะ คนญี่ปุ่นคือแบบไม่มีแบบปล่อยให้แบบเกมหายออกนะเว้ย คือพอเขารู้จะแพ้เขากดออกเลยทันทีนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย deck ที่พี่จะโชว์วันนี้นะครับ คือ deck ที่ได้ลองไปเล่นที่นู่นนะครับ แล้วก็ได้เห็นคนญี่ปุ่นเขาเล่นครับ แบบเออ มัน step การเล่นแม่งไม่เหมือนคนไทยจริงจังเว้ย คือเห็นการเล่นอีกแบบหนึ่งเลยครับ นั่นคือว่าเขาจะไม่แบบคิดเยอะครับ เขารู้เลยว่า pokemon แม่งคือเกมวัดดวงจริงๆครับ ฉะนั้นคุณไม่ต้องคิดเยอะครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ติดจี้ครับ ไม่ต้องคิดว่าจะโดนลากไม่โดนลากตีตีอย่างเดียวนะฮะ deck นี้คือ deck ที่พี่เล่นแล้วไปเจอเขาตบมานะครับ deck ที่พี่เล่นคือ deck ฮอตฮิตครับ deck ตุ๋ยในตำนานนะครับ ที่แบบเอามังกรสะท้อนยิงข้างหน้านะครับ แล้วก็เกรีน่าเรียก energy ถูกป่ะ แล้วก็ติดจี้ Darklight แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ พร้อมอะไรก็สลับครับ เจอ deck เวนนี่เข้าไปตบ โอ้โหแหงนแหงนเลยนะฮะ deck นี้นะครับคือใช้ Gallade นะครับเป็นตัวแบบทำ damage ท้ายครับ คือ หนึ่งฮิตพวก EX ได้ทั้งหมดนะครับเขาจะใช้ฮิตมอนนะครับเป็นตัวตีแนวหลังครับ เวลาคุณเจอ deck พวกแบบที่มีตัวมังกรสะท้อนเนี่ยแม่งเตะตีข้ามหลังอย่างเดียวครับ แล้วถ้ามันขึ้นมาเมื่อไหร่เขาจะยอมเสียฮิตมอนครับ แล้วก็เอา Gallade ขึ้น หรือไม่ก็เอาเมอร์ชาโดขึ้นไปตบทิ้งก่อนนะครับ คอนเซปที่พี่เจอเขาเล่นกันโหดๆนะครับ คือปล่อยฮิตมอนตายนะครับ เอาเมอร์ชาโดขึ้นไปตบนะครับ ยังไม่เอา Gallade ขึ้นทันทีนะครับให้ฝั่งฆ่าเมอร์ชาโดทิ้งด้วยซ้ำนะครับ แล้วเมื่อโดนไปสองใบแบบนี้นะครับ สิ่งที่เขาจะใช้ตามมาทันทีครับมองเห็นครับนี่ใช่ครับ มันจะใช้การ์ดมาครับ มาเนี่ยนะครับ คือจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยดิสการ์ดบนมือทั้งหมดแล้วจั่วกลับขึ้นมาใหม่ครับ เอาการ์ดบนมือสับเข้าไปในกองแล้วจั่วขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าคุณตายสองตัวแม่งจั่วแค่ใบเดียวครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นการทำลายเกมเขาหรือว่าที่เขาคิดบนมือไว้ว่าจะใช้ต่อได้ค่อนข้างดีมากนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าฮิตมอนคุณขึ้น turn แรกอีกฝั่งจะไม่กล้าลง bench มาครับ ถ้าไม่กล้าลง bench มาครับ โอ้โห เพลินเลยครับ คุณแม่งใช้มาเปลี่ยนมือทิ้งครับ อีกฝั่งก็แหงนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ line up ของ deck นะครับยังโหดเลยครับนะฮะ เพราะฉะนั้นครับ Gallade ครับร่างหนึ่งร่างสองร่างสามนะครับอย่างละสองใบฮิตมอนใส่สองเมอร์ชาโดใส่หนึ่งนะครับโปเกมอนครับคุณใส่แน่นอนครับอย่างละสองใบนะครับ pokemon คอมมูใส่ไว้แค่ใบเดียวพอนะครับเอาไว้ trade นะครับกรณีที่มันไม่มีบอกพี่ปกติมันใส่สองไม่ใช่เหรอใช่ครับแต่ที่พี่ใส่หนึ่งครับเพราะตอนนี้มีการ์ดใหม่ครับนี่ครับไอโอโนครับหรือตัวอะไรไม่รู้ออกเสียงอ่านว่าอะไรอีโอโนอย่างนี้ป่ะออกเสียงงี้ป่ะถ้าแบบไม่ไม่รู้นะใครออกเสียงถูกบอกด้วยนะครับจะออกเสียงให้ถูกนะฮะ น้องคนนี้นะครับจะสลับการ์ดบนมือของเรากับในกองครับ คือคุณมีเท่าไหร่ใส่กลับไปในกองแล้วจั่วขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเลยครับ แม่งก็เหมือนว่าคุณมีอีนกจั่วครับนะฮะเพราะฉะนั้นใบนี้ก็ค่อนข้างดีครับเลยเป็นว่าทำไมพี่ถึงใส่แค่ trade แค่ใบเดียวคิดว่าโอเคนะครับล็อกกี้ใส่ไว้หนึ่งใบครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่า ยี่สิบ damage บางทีเนี่ย damage ตัวเรามันไม่พอครับ ยี่สิบ damage นี้ช่วยได้นะครับไม่ต้องใส่ cape นะ deck นี้คุณไม่ยื้อนะครับคุณวัดด้วย damage เพราะฉะนั้นไม่ต้อง cape นะครับทำ damage ให้เร็วที่สุดนะครับ Professor Oak ใส่สองใบนะครับไซรัสนะครับใส่สองครับเพราะคุณมีฮิตมอนสองตัว คุณเตะกระจาย damage ไปที่ bench ได้ แล้วคุณมีไซรัสดึงขึ้นมาฉันโคตรดีนะครับเลสใส่ไว้หนึ่งครับเลสนี่แม่งคือการ์ดทีเด็ดครับการ์ดพระเอกฮะเหมาะกับการเป็นพระเอกสุดๆนะครับคือบวก ยี่สิบ ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นมอน EX นะครับ deck นี้จะแพ้หนักๆครับคือ deck anti EX ครับนั่นคือ deck อีเมลใหม่ครับอีเมลพืชนะครับ สอง จี ตี หนึ่งร้อยสามสิบ ถ้าเป็น EX อะ deck เนี้ยจะทำ damage เขาได้ไม่ค่อยดีครับแล้วมันจะสู้ไม่ได้วัดกันที่มือกับวัดกันที่ดวงนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้าใจคอนเซปต์ line up ของ deck นี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันครับว่าเล่นยังไงเมื่อพร้อมแล้วไปลุยฮะไปครับ มือไม่ค่อยโอเลยว่ะ บอลมาก่อน บอลทองมาต่อ ฮิตมอนนะฮะ จัวต่อ เฮ้ยอยากได้ร่างสองว่ะ แต่แม่งไม่มาว่ะ end turn ก่อนครับ โอ้ยเจ็บโอ้โหเจ็บ เจ็บเลย คอมมู ต้องคอมอะครับ เอาใบนี้กลับเข้าไป สวย มาบอกไม่สวยได้ไงพี่อีเหี้ยแม่งเหลืออยู่ใบเดียว นี่ นี่ แล้วกูลงนี้ด้วยนี่ คำถามคือตีป้อ เขาน่าจะไม่ได้ทำอะไรนะครับโอเค ปัญหาคือผมไม่มีเรสไง เออ เมอร์เนี่ยผมควรเก็บมันไว้นะครับ เป็นเทิร์นครับ มัน ร้อยสี่สิบป่าวะ เจ็ดสิบเจ็ดสิบถ้าสามจี้สามจี้เป็น ขอเลสได้ไหมวะ ขึ้นขึ้นขึ้นโลกขึ้นโลก ขึ้นโลก โอ้โหเขาเขาตีไม่ได้เขาตีผมเขาตายเองอะตอนนี้ เอสนะฮะ เขาตีผมตายเองนะครับผมมีหมวกนะฮะดูว่าจะหนีหรือเปล่า ถ้าเขาหนีเราจะไม่ทำอะไรนะครับเราจะปล่อยให้เขาหนีไปนะครับเราไล่ตีไปเรื่อยๆแล้วก็ไซรัสเรียกขึ้นมาตบนะครับทุกอย่างจบสวยนะฮะ หนีเปล่าไม่หนีใต้หน้า หนีปะจ๊ะ หนีปะจ๊ะ เอ็งต้องหนีแล้ว เอ้ย เอ็งเอางี้จริงดิไอ้หนุ่ม เพื่ออะไรนี่ เออ คือผมว่าเขาศรัทธาบนมือเขามากอะครับว่ามันจะมีนู่นมีนี่อะ แต่ไซรัสผมก็สำคัญป่าวะเผื่อเขาหนีผมจะลากขึ้นมาตบนะครับ ผมผมวัดไม่ได้วะ ก็ตี ก็ตีเออตี เขาไม่มีใบไหนตีได้หกสิบเลยครับต่อให้ถ้าเขาหนีก็ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ จี จี นะครับผมมีไซรัสด้วยครับเกมนี้นะฮะ น่าจะจบเร็วจบง่ายจบสวยนะครับ จบนะครับ ตามที่เราคิดเลยนะครับ ดีนะผมไม่แลกมือไป ผมเก็บไซรัสไว้ เอ้ย นี่มันมุกสมัยเก่าค่ำคลืนแล้วอีหนู ไงต่อ ผมว่าเขาจะออกแบบ โอ้โห เลสกูก็มาซะด้วย อย่าเลย อย่าเลย อย่าเล่นเลยแปลกๆเลยทุกคน เอานี่ดีกว่า แล้วก็ตีเลยครับ จบไป นี่ไง เรียบร้อยนะฮะ จี จี นะฮะ ฮิตมอน ไลน์มา ได้อยู่นะ โอเค มานาฟี่ ก็ถ้าเขาไม่ลงอะไรมาเลยก็แล้วแต่เขาอะครับ เมอร์ชาโด สวยอยู่นะ มือผมตอนนี้ โอ้โห ลงไป End turn ดูว่าเป็น deck อะไรนะครับ รู้ว่าน้ำนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ แปะดีจีป่ะ มีความเสี่ยงว่า turn หน้าเขาจะแปลงร่างเป็นไอไอไอปลาดาวอ่ะไอปลาดาวอ่ะอ่าแต่ถ้าเป็นปลาดาวเขาดิจี้หนีแล้วก็แปะนู่นตีผมได้ใช่ป่ะ เอางี้ก่อนดีกว่า End turn ก่อนครับ นี่ไง เราต้องมุกนี้นะครับ โอเค Gallade นะฮะ อืม ยังไม่ลงไปให้เขาเรียกดีกว่าครับ ยังฮะ เหลือไงดีวะ แปลงรอเลย แม่งก็หนีอ่ะทุกคน แต่เขาต้องตี ผมมั่นใจว่าเขาต้องตีครับ เขาไม่หนีลงไปโง่ๆครับ ไป ดูว่ามีอะไรบนมือนะครับ เคฟใคร เคฟเฮียนี่อ่ะ เอาจริงเหรอวะ นี่ต้องแบบนี้ครับ ตอดไปเรื่อยก่อน เพลินหน้าค่อยแปลงร่างครับ ใช้นี่ตีครับ เตะครับ เตะ เพลินๆไปก่อน เพลินๆไปก่อน ผมเดาว่า turn หน้าเขายังไม่มีอะไรแปลกๆมานะครับ ตีเปล่า ตีเลยอีหนู จบเกมครับ จี จี นะฮะ เออ นี่ดีกว่า ขอเล่นหน่อย ไม่ได้ใช้เลย เออ เหลือใบเดียวไป เออ แปลงให้เห็น แล้วก็ตีไป นะฮะ ตีครับ ตี คุณลองไปใช้ดูนะครับ deck นี้มันโหดจริงนะ แล้วมันไถอีแบบ deck สุดฮิตที่เล่นกันอยู่ตอนเนี้ยนะครับ deck สุดที่ตอนนี้ก็คือบางคนถาม deck อะไรวะพี่นะครับ deck ไอเนี่ยอะไรวะตัว EX ตัวใหม่ครับกับอีตัวติดถึง จีตียี่สิบอะครับอี deck ตุ๋ยในตำนานนะครับตอนนี้ที่มันเปลี่ยนจากอีหุ่นกระป๋องถ่ายฟ้าครับ นะฮะเปลี่ยนมาเป็นเนี่ยกิลาติน่าเออกิลาติน่าชื่อนี้กูลืมได้ไงวะนี่ครับเจอเยอะมากครับแล้ว deck นี้คือแม่งไถตายหมด นะครับเพราะฉะนั้นเป็น deck anti ที่โคตรดีนะครับและไต่ league ที่พี่รู้สึกว่าดีนะเท่าที่ลองเล่นมานะครับแต่ส่วนตัวพี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับอย่างที่บอกครับคือ พี่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มอ่ะขี้เกียจเสียเวลาครับได้อย่างมากแม่งก็ร้อยร้อยนาฬิกาทรายป่ะร้อยนาฬิกาทรายก็คือสามร้อยบาทช่างแม่งกูเติมเอาก็ได้นะฮะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากไต่ rank อยากเล่น rank อะไรพวกนี้คุณลองดูครับ deck เนี้ยโอเคค่อนข้าง performance ค่อนข้างดี นะครับเล่นง่ายชนะต่อเนื่องค่อนข้างสูงนะครับแล้วมันเคาน์เตอร์ได้ดีมากนะครับฉะนั้นคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ